เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีทุกคนครับ มาหอเมื่อกี้
団地ってのは妙に不気味なんだよな。やたら静かでよ。
ปึ๊บ ไปเคลียร์ก็เรียกว่าโทริเกะ หรือว่าประตูโทริ
やばい、戻らなきゃ。
เฮ้ย อะไรวะ นี่นะ เราจะปีนขึ้นไปข้างบนนั้นยังไงอะ ปึ๊บ มานี่เลย เทงงู มานะ โอเค ไม่ได้ได้ โอ้ย นี่นะ เอ้ย บ้าเอ้ย เทงู นี่ไปนู่นน่ะ น่าจะใกล้กว่า นะ ฮึบ อ้าถึงไหม ถึงไหม ถึง เฮ้ย เนี่ยแล้ว โอ้โหย
まだいけるぞ。
เดี๋ยว ไอ้บ้า มันทะลุด้วยนะ ก็มาดิ ไม่ต้องกลัวไหมเนี่ย กระสุนกงจักร อ้าม อือ ไม่ตายหรอก เอาไปอีกทีไป กระจอก เรียบร้อย เคลียร์แล้ว
あと
โอ้
もう少しだな。
อควาบริส
気を引き締めろ。相手は何をしてくるかわからないぞ。
ได้เจ้าข้อมือของน้ำมาครับ โอเค อือฮึ ไปต่อตรงไหนเอ่ย ตรงนู่นเลยข้างหน้า โอ้โหช่วยวิญญาณก่อน เราต้องช่วยปลดปล่อยพวกเขานะครับ เพื่อที่จะให้พวกเขาไปสู่สุคตินั่นเอง นะ ไปไหนแล้วนะ อ๋อ ข้างหน้านู่นเลย อ้าว เต็มแล้วอ่ะ โอ้ โอ้โห ไปโทรศัพท์แป๊บนึงนะ วิญญาณเต็มเร็วมากเลยครับ ฟื้นโอเคครับผม ทีนี้ แล้วเราเต็ม ทีนี้เราจะไปเปิดโทริเกตอันนี้ต่อ โอ้ย โอ้โห เอาใกล้ๆก่อนแล้วกันนะ ไปทางนี้ปะไปไม่ได้ ไปข้างหน้านี่ ไปกันสิ มีอะไรบ้าง โอ้ยอย่างเยอะเลย โอ้ยเยอะมาก ต้องเคลียร์ก่อนแล้วล่ะ
せっかくだから邪魔してやろうぜ。
โอ้ยเยอะมาก เคลียร์ตรงนี้หมดก็เยอะมากเลย
ぞろぞろとお友達がやってきたぞ。
เป็นไรวะ ไอ้น้อง โอ้โห เยอะจัง เฮ้ย กี่ตัวแน่วะเนี่ย อย่ายุ่ง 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 โอ้ยเยอะเกิน อืม ยังไง หลุดมาแล้วนะไอ้หนุ่ม เอ้ย มีตรงไหนอีก
いい手際だ。
อืม
いいぞ、順調だ。
<laughs> ไม่เห็น ไม่เห็น นี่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  กำลังไหว้พระเหรอ อืม เคลียร์เลย เรียบร้อย โอ้ สวยจัง เสียงสยองขวัญมากเลย แต่สวยเนาะ ว่าไหม จะไปเคลียร์อีกประตูนึงก่อน ไปทางนี้ก็ได้นี่หว่า เนี่ย ประตูเนี่ย เฮ้ย แย่ละ โอ้โห อืม
ポケットすんな。
เยอะเกิน เยอะเกิน ไปแล้ว โอ้ยเยอะเกิน เฮ้ยพวกไปแย่รังแตนอ่ะ เนี่ยจากการไอ้ผีฝนนี่ก่อน
そこだ。やるじゃねえか。
เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เฮ้ยจะไปขึ้นไปดูดยังไงวะน่ะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ลุงหัวร้อน ปึ๊บ มาดิวะไอ้ลุงหัวร้อน ถ้าลุงหัวร้อนเจอนี่ก็จะเป็นไงหาโค้งน้ำ มันแพ้น้ำไปอยู่ตรงนี้ ดับไฟหน่อยไหม อืม ดับไฟหน่อยไหมดับไฟหน่อยไหมไอ้ลุงหัวร้อน เอาน้ำดับไฟหน่อยไหม กระชากไส้เลยอืม ไม่น่าเปรี้ยวเดินเข้าไปเลย เฮ้ยอีกตัวเหรอ อืม พอถ้าลุงร้อนขนาดนั้นก็เอาความร้อนไปกินเลยแล้วกัน ระเบิด ไอ้สมัคเทมเดอะแท็กทีม หาน้ำ อ๋อ เว้ยแล้ว เฮ้ยกระสุนหมดคู่เลยงั้นก็ต้องใช้นี่หน่อยละ เวทมนต์คาถายัด พายุ เอาที่ไปกิน อ๋อไม่ใช่ อ๋อ ลุง ไปไหนแล้ววะ ลุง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  ไม่เห็นเป็นไรเลย แค่นี้
ちょっと無鉄砲すぎるか。
โอ้ ทำเค้กชิบหายแล้วไม่โดน อ่า อ๋อหมดเลย อ่า อ่า ยิงไม่โดนเมื่อกี้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยประตูเหี้ยเนี่ยมันติดเนี่ย โอ้ แม่งตายแล้วนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวแป๊บนึง ขึ้นมึงกูละประตูหายนี่ไม่สวยละ เดี๋ยวเดี๋ยว ของหมด นึงนะ โอ้โห โอเคเลย มามา อ๋อเฮ้ย พี่จะตายก็ตายแล้วไอ้ลุงเอ้ย เอานี่ไงไม่ตายที เราไปหน่อยนะ ลงแพ้น้ำงั้นก็รับไปเลยกระสุนกงจาก เฮ้ยไอ้เหี้ยลุงไม่ได้มีคนเดียว ก็รับไปนี่ไปเลยกระสุนเพลิงประกาศ เอาไม่มีสองคุณเหรอ เฮ้ย perfect block Yes อืม โอ้ไอ้ป้ามึงอะไรของมึงอะไรของมึง กูไม่สนแล้วกูฝ่าไปเลย นี่แน่ไอ้ป้าพนักงานบริการนี่แน่ อืม จบ โอ้ น่ารำคาญ
ま、こんなもんか。
โอเค โอ้โหไอประตูนี่ทำหัวร้อนเลย พอแล้ว เฉียบ โอเคเลย เคลียร์อีกาได้ลูกนะ
おい、アキト。
ลูกจ๋า
あの光が消えてる。急いだ方がいいかもしれねえ。
ป้าป้า เล่นกับแมวครับแมว แมวนอนกับผมด้วยนะน้องแบบนะ น้องน้องน้อง อืมน่ารักตลอดไหนตอนละ หนาวไหมลูกอืม อ่าโดเนทให้กับวัดนะครับผมให้แค่ ร้อย อ๋อ ฉันอยากเจอนินจา
何を隠そう、俺が忍者だよ。
嘘つかないで。
ฮะ ไอเคเค กูไม่น่าเลย จ่ายได้อีกวะเนี่ย จ่ายได้อีกวะเนี่ย โอ้โหเคเค หลอกผู้บริโภคชัดๆโอ้ อืมได้พลังนี่มา ไอ้เขาเรียกว่าสร้อยไฟอะ สร้อยกำไรพลังไฟ เออผมลืมไปว่ามีอันติอยู่ผมไม่กดเมื่อกี้ ทางไหนแล้วว่า หลอกลวงผู้บริโภคอะวัดอะ ไม่น่าโดเนทเลย ไม่เป็นไร เออนี่มีอะไรโอ้ โอ้โห ขโมยของ ขโมยของเลย ในเมื่อแบบ ในเมื่อ ขโมย
なんだろこれ。
อืม หมา หิวสินะ แต่แมวก็หิวใช่ไหม แมวผมก็หิวเหมือนกัน แต่ผมไม่ให้ละ มันกินเยอะแล้วอ่ะ
よし、お食べ。
อืม
慌てずに食べな。
ไปไหน ไปไหน มันซนมากเลยครับ เหมือนหมาเลย ไป โอ้โห thank you นะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ผมไม่ได้ล้อพี่กันเลยพี่จองด้วย แต่แกพูดอย่างนี้จริงๆ ขอบคุณนะ อ่า มีอะไรขายบ้างอ่ะ ลูกธนูเหรอ เอาเอาเอา เอาสิบอันเลย เอา ซื้อได้ปะ มันได้แค่สิบอันอะ แมวผมเป็นไรวะ เป็นไรลูก อืม คันเหรอ อืม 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 คันเลยไอ้อ้วน คันเหรอครับ อืม เอา
無駄遣いするなよ。
分かってるよ。
มันดื้ออะ
光はこの奥に集まっていたはずだ。
ดื้อ ผมคุยกับแมว แมวที่บ้าน
光の中に長居するな。死んじまうぞ。
เออ แล้วทีนี้เราไปตรงไหนวะ นี่ทางนี้เว้ย เข้ามาในป่าลึกด้วยนะ นี่ผลประกายแสงเหรอ หิ่งห้อยวะ
これは。
นี่มัน
魂だ。
วิญญาณของผู้คน
全部あいつらが集めたものだ。
なんて数なんだよ。
อืม แต่มันเยอะขนาดนี้อ่ะ
刑事って仕事は慣れれば慣れるほど正義感ってものが鈍くなる。
อืม
いちいち反応してられないからな。
อย่าอย่าซนอย่าซน ดื้อจริงๆเลย
けどな、たまに鈍くなったその頭をガツンってぶっ叩いてくれる事件がある。
ออกมามานอนไหม นอนไหมคะเด็กดี
目の前の光景がそうだ。
อืมอืมนอนไหมนะ นอนไหมจ๊ะ
確かにぶったたかれたよ。
正義感と使命感で胸がいっぱいになるだろう。それでこそ生きてる甲斐があるってもんだ。
ไม่ได้ดูคัตซีนเลยแมวมันกวน อะไรลูก เงาเงาหรอ หยุดดื้อได้แล้วนอนนอนเป็นที่เป็นทางโอ้ย โอ้ มันกัดผม หยุดเลยไอ้อ้วนแดม แกอยู่เดี๋ยวนี้ หยุดเลยนอนเฉยๆ นอนเฉย
ここから行けそうだ。
ๆสามารถเข้าไปได้เหรอ เปิดผนึกเปิดผนึกหิน อย่า เรียบร้อย โอ้โห โอดิปเปอร์อินไซด์
あいつはマリに何をするつもりなんだ。
俺はこの力をあいつに植え付けられた。あいつにとってはただの実験だ。お前の妹にもためらいなんかない。救うことだけ考えろ。
โอเคทุกคน เดี๋ยวอันนี้เราไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว part หน้าเรามา ลงไปในถ้ำดีกว่า ว่าน้องสาวเราอยู่ในนี้หรือเปล่านะ เพราะตรงนี้รู้สึกจะเป็นที่ที่แสงพุ่งขึ้นมานะครับ แต่น้องเราอาจจะถูกขังอยู่ในนี้ก็ได้ โอเคไว้เจอกันครับทุกคนครับ บ๊ายบาย